ในปี2,553 0 0 6 6เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์สณะเช่นนี้อีกไปการประบาดแล้วทุกอย่างให้จบสุดท้ายเป็นไงริดลอนประกาช้ำหนะาคนของเขาวิธีเราดูว่าใครเป็นคนบงการมันง่ายมากไปดูไปพักการเมืองนักการเมืองพักไหนคนพักของใครไปทําการประกันตัวมาเอาเงินมาจากไหน81คดี81คดีคดีคดละ2แสน0่นคุณส่วนป็นเงินกี่บาทน,นะพอมันใช้เงินมากไม่ออาก็ใช้ให้อ่า พวกสสไปทําการประกันตัวก็มีสสอ,อยู่2พรรคการเมืองที่ไปทําการประกันตัวพวกเขาเป็นคนเดินเกมลงทุนเกมนะและก็เอาเงินไปประกันตัวก็มีอยู่สองพรรคการเมืองท่านงทนายความก็เป็นทนายความของเสื้อแดงทนายความทักสินนั่นนะ่ะเขาก็เดินเกมอยู่แค่นีน้เขาไม่เห็นมีอะไรเลยนะส่วนคนยังงงๆม็อบมันเป็นเยวาวชนเขาก็แค่เปลี่ยนตัวละครน,นะในการเล่นในเดินการ สวัสดีครับมาพบก,กับผมท่าศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะร,รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นทางการเมืองที่เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองก็ได้นะครับที่พวกเราคนไทยที่รักชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มเสื้อฟ้าเราต้องควรจะรู้นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ปรากฏว่ามีผู้ เสียชีวิตเป็นหนึ่งท่านคือปรีดานะครับปรีดาก็เป็นอาจารย์ของทักษิณเคยเป็นรัฐมนตรีในสมัยพลเอกเปรมตินสูรานนท์นะครับได้เสียชีวิตด้วยวัยชราด้วยวัย92ปีนะครับการเสียชีวิตของปรีดาเนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจากที่เดินทางจากเชียงใหม่ไปอยู่ที่วัดธรรมกายนะครับส่วนมากก็จะเข้าๆออกวัดธรรมกายช่วงก่อนวัดธรรมกายเข้มแข็งอยวายง่ยายนะครับ ตอนหลังนะ่ะพอมีการมีการลูกบุกตีที่วัดธรรมากายนะเขาก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่จนกระทั่งอายุมากแล้วก็เสียชีวิตด้วยวัยชรา92ปีนะครับเมื่อก่อนทักษิณมีอำนาจนะทักษิณชินวัตรสมัครสมชยัยมีอำนาจก็จะมีการเรียกนะประชุมที่บ้านปรีดาเป็นสําคัญนะปีดาเป็นอาจารย์ของทักษิณเมื่อก่อนทักษิณเป็นเด็กถือกระเป๋าให้กับปีดานะครับทักษิณก็เป็นลูกของเลิศนะชินวัตรนะครับ แล้วก็ถูกเอาไปฝากเป็นสมัยเป็นจบนักเรียนในร้อยใหม่ๆเป็นหน้าห้องของปรีดาพัฒนาถาบุตรนะลูกชายปีดาก็เคยเป็นผู้บัง,บงคับการเป็นผู้การอาํานวยการอยู่ที่ตำรวจภูธรภาคหาตอนนี้ก็เสีนยนุยรชการไปละนะครับปีดาเขามาจากไหนนะเขาเป็นอาจารย์สอนทักษิณเลยนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยนะครับปีดาเนี่ยเป็นจบจุลาจบรัฐศาสตร์ ในขณะที่ใกล้จบวิศาสร์เขาไปทําการฝึกงานที่ประเทศเยอรมน,นีนะครับก็มีรองหัวหน้าชนเผ่ามอรยันของอาดัปฟิลเลอร์นะครับซึ่งเป็นผู้มีชํานาญกลยุทธ์ทางการเมืองหรือคนเขาเรียกว่าฮิตเลอร์เรียกว่าเลือดบริสุทธิ์คนเลือดบริสุทธิ์ก็คือว่าจะเลือกคนที่ไม่ใช่ยิวเนี่ยมนรวมกันนะมีความสัมพันธ์มีเพศสัมพันธ์กันขึ้นมาแล้วตั้งกลุ่มพอมีลูกขึ้นมาก็ตั้งคนกลุ่มนี้ขึ้นมา แบบเหมือนจะเป็นยอดมนุษย์เ,ยเลือดบริสุทธิ์ขึ้นมานะครับแล้วสอนกลยุทธ์ทางการเมืองให้แล้วก็ตอนหลังจากที่อาาพิเลอร์แพ้เนี่ยคนที่วางแผนคนนั้นเนี่ยทึ่เป็นรองวานนาจนเผ่า,ามรยันก็หนีนะไปเป็นบบรปภนะครับอยู่ในโรงงานที่ปรีดาไปทํางานปีดาก็ไปฝึกงานที่นั่นก็เขาสอนเล่นหมากรุก,กนะที่เยอรมน,นีนะปีดาก็เล่นหมากรุกก,ก็เข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย,ลอย,ลอยแล้วเขาก็สอน ปีดาจนกระทั่งก่อนกลับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคือเป็นคนพิการด้วยตอนนั้นนะเป็นคนพิการนั่นคือจะประวัติที่ปีดาเขาเล่าให้ฟังนะครับก็ปรากฏว่าก็ก่อนกลับเขาก็เลยเปิดเผยตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นรองหัวหน้าชนเผ่ามรยันแล้วแพ้สงครามนะครับในการต่อสู้ของอาร์บพิเลอร์นะครับหลักคิดต่อมาปีดาก็เอาหลักคิดนี้มาใช้มาตั้งพรรคการเมืองทําพรรคการเมืองแล้วก็ต่อมาเข้าร่วมกับบริเรมตินสซูลานน์ นะครับร่วมรัฐบาลแต่ที่เกิดความขัดแยง้งกันเกิดขึ้นซึ่งป๋าก็รูท้ทีหลังนะผมก็เรียนป๋าทีหลังว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากการที่ปีดาเนี่ยนะไปสอนพลเอกเปรมป๋าแล้วก็ถามนะครับว่าคุณเป็นใครนะมาสอนอะไรผมเป็นที่มาของการสกัดไม่ให้ปรีดาเนี่ยเข้ามาเป็นสอสออีกต่อไปอด้วยการทําบางประกัน การเลือกตั้งสสที่จังหวัดเชียงใหม่ของปีดาปีดาจึงแพ้การเลือกตั้งแล้วก็เกี่ยวข้องกับใครอาจารย์ผมชื่อท่านไก่สอนตันติพงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยท่านไก่สอนก็เป็นคนดำเนินการจนปีดาเนี่ยแพ้การเลือกตั้งนะครับปัจจุบันนักวิยวาศาร์ทางการเมืองในอนดีตตั้งแต่ที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ยถ้าที่ผมทราบอาจจะมีเยอะแยะนะแต่ผมทราบแค่4คนนะ่ปปีดาพัฒนาถาบุตร2ท่านไก่สอนตันิพง์ซึ่งก็เป็นคนรุ่นดาวคขาวเดียวใกล้เคียงกัน นะครับสามทักษิณแลวก็สี่ก็มีผม,มที่เรียนยุทธศาสตรก์การเมืองแต่ทั้งสามท่านเนี่ยไม่ได้จบปีอเอกเรียนโดยตรงนะครับด้านยุทธศาสตร์ทางการเมืองมีผมคนเดียวเนี่ยที่ถูกสรรสร้างปั้นขึ้นมานเพื่อเรียนยุทธศาสตร์ทางการเมืองโดยเฉพาะเลยตรีโทเอกเลยแล้วก็มาเรียนกฎหมายนิดหน่อยเพิ่มเติมนะครับในีพจก็เป็นคําตอบนะบว่า,วาทั้งสีท่านเนี่ยก็คือคนที่ไหนคนเชียงใหม่ทั้งหมดปีดาปีดาเนี่ยกับ ถ้าไอ้รสอนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะเคยลงแข่งสสที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันนะทักษิณรู้สึกพ่อลงเลือกตั้งชื่อเลิศต่อมาเสร็จก็มีลูกชายจบยไในร้อยก็ไปฝากปรีดาที่เป็นรัฐมนตรีนะครับก็ตั้งแต่นั้นปีดาก็สอนกลยุทธ์ทางการเมืองเมื่อก่อนก็ไปอยู่กันที่ตึกชินจำได้ไหมฮะเมื่อก่อนนี้นะครับตอนยุคทักษิณเรืองอ,าอํานาจประธานใหญ่ที่บุคคลวางแผนให้ก็คืออาจารย์ตอนนี้เขาก็ปั้นทักษิณจนกระทั่งเป็นนายกัมนตรีขึ้นมา เป็นนักดนตรีต่างประเทศก่อนในสมัยที่ลุงจำลองศรีเมืองเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มาในยุคของอยิ่งลักสมัครสม,รสมชัยก็ปีใดบางคนเรียกคนประชุมที่เชียงใหม่ประชุมใหม่พวกเ,เทศทั้งหลายบางคนวางแผนในการเดินนะครับภายในประเทศต่างประเทศต่างตอนนั้นกระทักสินก็หนีไปแล้วแม่ทัพใหญ่แต่กุนซือ,อยังอยู่ในประเทศแล้วก็ไปปักหลัก พักค้างนอนสําคัญเลยที่ธรรมกายเป็นที่มาของกอง,งทัพธรรมกายพอตอนหลังเนี่ยปีดาเริ่มอาการไม่ไหวทัพธรรมกายก็แผ่วลงแผ่วลงแผ่วลง,วลงอย่างที่เห็นนะนะครับธรรมกายก็เลยหนีอะไรนะภาวนาวอะไรชื่อเลยนะพระอะไรของเขาเนี่ยก็หนีนะครับทุกอย่างก็เลยเฟลเกิดขึ้นผมนต้องบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายมันต้องตีที่ทธรรมกายพอตีธรรมกายเลยก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับสิ่งนี้ก็เป็นเป็นเรื่องอดีตนะมาตอนนี้นะครับ นักวิชาการทางการเมืองของประเทศไทยเหลือกี่คนปัจจุบันที่ผมเห็นที่ผมทราบนะจะมีคนเก่งๆแยะๆก็เห็นกันอยู่สองคนเนี่ยก็มีทักษณิณที่อยู่ต่างประเทศก็มีผมบางคนบัานนอกแต่ทั้ง4คนเนี่ยคนเชียงใหม่เหมือนกันหมด2ท่านนะปีดาท่านไกรสอนตันติพงค์เนี่ยนะทั้งสองท่านเนี่ยเป็นปรมาจารย์ทางการเมืองต้องยอมรับนะต้องสองท่านเก่งแต่อยู่คนละฝ่ายกันนะความขัดแย้งจากเหตุการณ์ที่ปีดาโดนปลเอกเปรมเล่นงานก็เลยเดินเกมไปไล่ ป,ป๋าเปมที่บ้านบ้านสี่เสาเทเวศถึงสองครั้งจำได้ไหมตอนนั้นผมเคยอธิบายแล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นผมไม่โดนด่าเลยบอกเฮ้ยค mm ุณ hmm. เป็นใครบอกไม่ไ <laughs> งโดน่างนะ <laughs> ผมบอกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโดนจริงๆโดนไปสองรอบนะครับพอโดนไปสองรอบเสร็จก็ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ,ะผมก็มาเล่า ให้คนที่เกี่ยวข้องฟังว่าทีหลังว่าเนี่ยทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีมมความขัดแย้งระหว่างป๋ากับปีดาตอนสมัยเป็นนาย,ยกรัฐมนตรีกับการเป็นรัฐมนตรีหลุดจากการเป็นรัฐมนตรีไม่พอนะฮะหลุดจากการเป็นสสปีดาก็เลยมีความแข็งก็เลยสร้างคนขึ้นมาเป็นลูกศิษย์เข้าสู้ไม่ใช่เรื่องมีแค่นี้นะครับตอนนี้ท่านการสอนเป็นยังไงนะก็ท่านการสอนก็เสียชีวิตไปละนะครับตอนนี้ก็เหลือกันเดี่ยวเดียวสองคน ผมก็เป็นผู้ชมผมไม่ได้มีอยู่ในอำนงอำนาจนะครับผมไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้เป็นข้าราชาการไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองใดๆเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาอะไรทักษิณก็เลเหตุไปอยู่ดูใบนึงนะครับีดามีบทบาททางการเมืองในเบื้องหน้านะก็คือเป็นรัฐมนตรีในสมัยพลเอกเปรมเบื้องหลังก็เป็นกุญซือให้ทักษิณ สอนกลยุทธ์ทางการเมืองให้ทักษิณสังเกตหลักคิดของทักษิณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคานมาร์เป็นสําคัญเพราะทฤษฎีของอดาพิลเลอร์หรือลองหัวหน้าชนเผ่ามรยันในการโดนกลยุทธ์ทางการเมืองที่เขาสอนกับบนบักลุกเนี่ยนะครับเขาสอนกับบนบักลุกนะก็เป็นทฤษฎีของคานมาร์นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงของอันโตนิโอกัมชี่นะมาในยุคหลังเอามาใช้นะครับปีบ่งปีบุตเรเอามาใช้กามชี่ ocracy, เดโมแครติประชาธิปไตยเมื่อก่อนทักษิณก็เคยมีการรวบรวมกลุ่มคนที่ เป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวน,นิสต์หรือผู้ร่วมวัฒนาชาติไทยนะฮะไปรวมอยู่ในพรรคเขาจากตอนนั้นจนถึงวันนี้คือฝ่ายต่อต้านเจ้ารวมอยู่ในพรรคเดียวกันกโดนยุบพรรคไทยลักไทยพลังประชาชนไปนะฮะแล้วก็มารวมตั้งพรรคใหม่โดนร้องยุบพรรคอีกซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองของเขาอ่ะเขาใช้อัลักษณะของการฝ่ายต่อต้านเข้ามานะครับทักษิณก็บอกว่าเขาจะสู้จนถึงที่สุดจนกว่าเขาจะตายนะเขาก็พูดอยู่เสมอนะครับก็มันก็เป็นจริงอ่ะ ใช่ไหมเขาก็พูดจริงก็ทำของเขาจริงไงเขก็สู้อยู่ถึงที่สุดนะับแล้วผมเรียนมาตลอดเนี่ยการมอบไปหมอบไปกราบ๋ปให้ภรรยาไปพบป๋าเปรมบอกโอ้นั่นคือป๋าก็พลาดมารอบแล้วเหมือนกันรอบสองนะครับให้ยิงลักไปป๋าไม่พลาดละ <c oughs> รอบสามคนทั่วไปบอกว่าโอ้มีการไปกราบพระบาทพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมอบแล้วในเชิงกลยุ้วเขาเรียกว่ามอบแล้วผมว่าไม่ใช่อะค่อยดูดีเป็นไงฮะตอนสมัยยิงลักเขาไม่ยอมลาออก ใชไหมสมัยทักษิณก็ไม่ยอมจนกระทั่งเกิดการร,รัฐประหารสมัยยิ่งรักก็ไม่เกินลาออกตอนสมัยกบสมาขับไล่จนเป็นที่มาของการร,รัฐประหารเหมือนกันในปี2,500ั0 6้ารอากเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์สณะเช่นนี้อีกเหตการประบาดแล้วทุกอย่างจะจบสุดท้ายเป็นไงริดลอนพระชัมนาจน,นะคนของเขาวิธีเราดูว่าใครเป็นคนบงการมันง่ายมากไปดูไปพักการเมืองนักการเมืองพักไหนคนพักของใครไปทําการประกันตัวมาเอาเงินมาจากไหน81ดเอดคดี 80เ็ดคดีคดีละ2แสนหุ้ส่วนนเป็นเงินกี่บาทนะพอมันใช้เงินมากไม่ออาก็ใช้ให้พวกสส,สไปทําการประกันตัวก็มีสอสอ,อยู่สองพักการเมืองที่ไปทําการประกันตัวเพราะเขาเป็นคนเดินเกมลงทุนเกมนะแล้วก็เอาเงินไปประกันตัวก็มีอยู่สองพักการเมืองทานงทนายความก็เป็นทนายความของเสือ้อแดงทนายความทักสิานาาน,านั่นาน่ะเขาก็เดินเกมอยู่แค่นีน้เขาไม่เห็นมีอะไรเลยนะส่วนคนยังงงามบมันเป็นเยาวชนเขาก็แค่เปลี่ยนตัวละคร นะในการเล่นในเดินการเดินกลยุทธ์ทางการเมืองทุกบอบมันเปลี่ยนตัวละครทั้งนั้นแหละนะครับไม่เปลี่ยนตัวละครมันเล่นต่อได้ไงมันะคนทั่วไปก็รู้รู้หน่าภัยเหมือนกับเปลี่ยนตัวละครเล่นนะครับทั้งสองท่านท่านไกรสอนตัน,ต,น,ต,นติพงศ์นะครับวันนี้ผมต้องเอามาเล่านะก่อนเสียชีวิตเนี่ยต่างกับปีดาปีดาเสียชีวิตก็เป็นข่าวว่าอยู่วัดโน้นว,วัดนี้แต่ท่านไกรสอนเตติวงศ์เนี่ยก่อนเสียชีวิตท่านบอกเลยนะฮะบอกว่าร่างกายทั้งหมดของท่าน นะครับให้มอบให้กับโรงเรียนแพทย์นะครับและท่านบอกว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าท่านนั้นได้เสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็ห้ามจัดพิธีให้ท่านเด็ดขาดห้ามทําบุญให้ท่านเด็ดขาดนะครับท่านจะทําบุญพร้อมๆกับประชาชนคืออาจารย์ใหญ่นะหลังจากที่อุทิศร่างกายให้เป็นเครื่องมือ ในการทดลองทางการแพทย์ซึ่งศพของท่านไปอยู่ที่เทคนิคการแพทย์นันกศึกษาเทคนิคการแพทย์เรียบร้อยท่านขอให้เอาศพของท่านเนี่ยมาเผาพร้อมๆกันกับประชาชนทั้งหมดไม่ต้องมีการจัดทําพิธีอย่างอื่นให้เหมือนกับทุกๆคนท่านสั่งไว้เลยก่อนเสียชีวิตนะครับแล้วก็ท่านได้เขียนพิัยกรรมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ล่วงหน้า ทั้งที่มีวิธีจะรักษาท่านมากกว่านี้ท่านบอกไหเอาแค่นี้ท่านก็บอกว่าโต้งหรือผมชื่อโต้งท่านก็บอกว่าในชีวิตจะทำอะไรต่อไปผมก็บอกว่าผมก็จะทำหน้าที่ของผมนะครับเหมือนกับท่านทําทําประโยชน์เพื่อประเทศชาติเป็นนายอินผู้ปิดทองหลังพละทําความดีเพื่อความดีตอนนั้นเนี่ยท่านก็เห็น ผมเอาคลิปตอนที่ผมรับเปียเองให้ท่านดูท่านก็ร้องไห้นะร้องไห้แล้วก็บอกว่าท่านไม่คิดว่าจะมีวันนี้แล้วก็ไม่คิดว่าผมจะมาถึงวันนี้และท่านก็ไม่คิดว่าจะทําให้ผมมาจนถึงวันนี้ได้นะครับและท่านก็บอกว่าก็ทําทุกอย่างให้ดีที่สุดนะยึดปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เป็นสําคัญนะครับวันนี้เราสูญเสียนะ ทั้งวันนี้ผมมาเล่าเนี่ยก็คือการสูญเสียของปรีดาซึ่งเป็นอาจารย์ทางการเมืองนะครับท่านหนึ่งนะครับท่านไกสอนซึ่งเป็นปรมาจ,จารย์ทางการเมืองท่านหนึ่งนะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก็เคยทําประโยชน์ให้กับประเทศชาติตอนหลังก็อยู่คนละฝั่งกันฝั่งหนึ่งเอาเจ้าฝั่งหนึ่งล้มเจ้าก็แล้วแต่นะครับนั่นคืออดีตแต่ทั้งสองท่านเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ <het way> ผมมาเล่าเพื่อเป็นประวัติศาสตร์ นะครับไม่ได้กล่าวหาว่าใครดีใครไม่ดีใครถูกใครไม่ถูกนะครับก็บอกให้คุณสวนพิจารณาว่าทั้งหมดเหล่านี้คือประวัติศาสตร์และเป็นเบื้องหลังกลยุทธ์ทางการเมืองของทักษิณเนี่ยจะลึกยึดทฤษฎีของการมากเป็นสําคัญโดยอ้างวัฒกรรมเดโมเกซี่หรือประชาธิปไตยประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยฮะประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระปรมมุขหรือเรียกว่าราชาธิปไตยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยนะครับตอนนี้ก็ นั่นคือการจากไปของทั้งสองท่านนะครับในส่วนพวกเราประชาชนคนธรรมดาที่มีชีวิตอยู่นะฮสงผมนี่ก็ทําหน้าที่ดูพีรณานะครับอธิบายให้ความรู้กับผู้นส่วน,นะครับผมคงทําอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะผมไม่ได้มียศไม่ได้มีตําแหน่งนะครับไม่ได้มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคานะครับไม่มีตําแหน่งอะไรทั้งนั้นก็นําความรู้นะครับที่ท่านควงอภัยวงศ์นะครับได้ถ่ายทอดให้ท่านไกรสอนตันยิพง หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทนะครับได้ถ่ายทอดทอดให้ท่านไก่สอนตันติพงศ์แล้วก็รับเป็นรูปบุญธรรมนะท่านไก่สอนเป็นรูปบุญธรรมส่งท่านไก่สอนไปเรียนอย่างประเทศจีนนะครับไปเรียนทั้งกฎหมายไปเรียนทั้งรันแบงค์แลนรีฟอร์มนะกลับมานะครับแล้วก็มาทํางานกับพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับก็เคยร่วมนรัฐบาลกับพลเอกเปรมตินสุรานนท์อู่สิบกว่าปีนะครับเกือบ20ปีเป็นสอสอสิกว่าปีนะครับเสมัย นะครับจากนั้นก็เอาความรู้ของท่านทั้งหมดมาให้กับผมความรู้ทั้งความลับของชาตินะครับที่ประวัติศาสตร์โดยส่วนใหญ่ไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครเขียนถึงท่านก็สอนจากไปอย่างสงบตามวัยชรานะครับแล้วก็ได้ฝากวัฒกรรมที่ผมใช้ทุกๆวันนะคือทำความดีเพื่อความดี ผมก็พยายามมาย้ำเตือนบอกหุ้นส่วนโดยใช้หลักวัฒกรรมเอาความจริงซ้ำๆให้ความจริงเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็เอาชนะคำมดเท็ดด้วยการพูดความจริงนะครับก็พยายามท้ายคลิปผมก็จะบอกว่าทำความดีเพื่อความดีทำความดีเพื่อความด,ามด,ามดีนะครับเป็นวัฒกรรมที่ถูกตอกย้ำให้หุ้นส่วนนะครับให้ในอินทั้งหลายได้เข้าใจ จากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยคงจะเป็นตัวบอกเป็นตัวแบบนะครับให้พวกเราได้เห็นว่าอันไหนคือความดีอันไหนคือสิ่งที่ไม่ดีที่พวกเราหุ้นส่วนต้องเลือกกันเองนะครับจากนี้ไปนะจากเดิมสู้กัน2อหนึ่งปีดากับทักษิณส่วนผมคนเดียวมาหลายปีแล้วเกือบ10ปีแล้วสู้กันเดียเด่ยวเดี่ยวเพราะท่านกาสอนปล่อยผมทําเองนะให้ความรู้แห่งต่างเนงนะตอนนี้ก็สู้กันเดียเด่ยวเดี่ยวแล้ว นะสำหรับผมก็วิธีการสู้ของผมคือการให้ความรู้กับประชาชนนะท่านก็นําความรู้เหล่านั้นไปเป็นพรมประโยชน์เพื่อประเทศชาติอย่าทําประโยชน์เพื่อตัวเองอันไหนที่เอไปปรับปรุงความรู้ไปทําธุรกิจของตัวเองได้ก็เอาไปนะครับอันไหนเพื่อทาเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติได้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดี ถึงเวลาตายวายชีวาวาดทรัพและธาตุก็มีตกไปเมืองผีเกิดเป็นคนจงมุ่งทําแต่ความดีกลายเป็นผีตายไปใครก็ชมผมเทิดศักดิ์เจียมขิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ของไทยด้วยใจทนงจะแนวแน่แกไขในสิ่งผิดจะรักชาติจนชีวิตเป็นคุยพัง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมาไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควรไม่เรรรวเนภาวะผวาพวังคิดกันขอ सिं पाए มันใจรักชาติองอาจรันโลกมนุษย์ยอมจะดีกว่านี้ จัดสู่ไปไฟป,ประจันยอมอาสานก็พระบอง หรับผู้ส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง y o u t u นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใต้คลิปแล้วก็ทาง u t u b e เรานอกจากจะมีช่องวิหกนิวแล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่องวิหกถามนะครับส่วนทาง a c e b o o k นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของเพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็วิหกนิวส์นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการ กดกระดิ่งถ้ากดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่งตรงบริเวยนคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะฮะของ V6 ก,ก็สามารถเข้าได้นะฮะ V6 New นวครับ